TOYOTA Corolla ALTIS หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบหก ครับ คันนี้รถบ้านนะฮะ รถสำนักงานนะครับ ไม่ใช่รถแท็กซี่ ไม่ใช่รถประจำทางครับผม เราขายเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับผม เครดิตฟรีดาวน์ครับ ขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยถูกสุดๆครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สวัสดีท่านครับ ผมเซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ เจอกับผมเจอกับรถสวยราคาถูกบายศิลากันอีกแล้วนะครับ พงษ์นิเวศภูมิใจเสนออีกแล้วครับ กับ TOYOTA Corolla ALTIS นะฮะ คันนี้ต้องบอกว่าเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ ก็หลายๆท่านหาอยู่นะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะครับ คันนี้สวยแล้วก็งามมากๆนะครับ ใครกำลังหาอยู่เดี๋ยวผมพาไปชมด้วยกันครับ
ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นนะครับ เพราะที่นี่เรามีประสบการณ์และเปิดมายาวนานกว่า สามสิบ ปี มีรถมือสองสภาพสวยให้เลือกชมมากกว่าร้อยคัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากซื้อไปแล้วตรวจพบว่าเป็นรถอุบัติเหตุ ทางร้านยินดีรับคืน และมีค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาท ศรีสะเกษพงษ์นิเวศการันตีคุณภาพ รถสวย ห้า ดาวทุกคัน ตรวจสอบสภาพรถยนต์มือสองกับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น กู Spection ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง สภาพภายนอก ภายใน เครื่องยนต์ และระบบไฟฟ้าเบื้องต้น
ก็คันนี้เลยนะครับ TOYOTA Corolla ALTIS ครับ หนึ่งจุดหก G นะฮะเป็นปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มาสภาพดีมากๆนะฮะ ผมไม่ได้เก็บสีเก็บรอยอะไรเลยนะฮะ มาสภาพสวยเลยนะครับ เรียกว่ารถสดรถเดิมกันเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้คนใช้เก่าเป็นเป็นสำนักงานนะครับ เป็นสำนักงานนะครับ นะ ก็สบายใจครับซื้อแบบนี้ไปนะฮะ ยางนะครับเป็นมิชลินนะครับ อ่าแม็กต่างๆสวยอยู่นะครับผม ไฟหน้านะครับ กระจังหน้าโครเมียมต่างๆนะฮะต้องบอกว่าคันนี้สวยครับสวยมากๆนะครับผม ก็ALTIS ผมมีสองคันนะครับผมนะ นานๆได้มาทีหนึ่งนะครับผมรถรถออฟฟิศรถสำนักงานนะครับมีกระจกไฟเลี้ยวติดที่กระจกด้วยนะครับ นะมือครอบต่างๆนะครับครบสวยครับคันนี้ขัดสีให้นะครับ อาอาบน้ำอ่า ล้างรถให้ก็ใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะ สวยๆนะครับ หนึ่งจุดหก G ครับนี่ ต้องบอกว่าโฉมนี้เป็นโฉมยอดนิยมนะนะครับ หลายๆท่านก็หาอยู่นะครับต้องการอยู่นะครับ สวยมากๆนะ นะรุ่นนี้ก็มีปุ่มเขาเรียกว่า keyless ด้วยใช่ไหม นะ ก็ค่อนข้าง สวยครับสวยมากๆนะครับยางมิชลินนะครับยางมิชลิน อันนี้ยางมิชลินเลยนะครับปีสองปีสิบเก้านะมิชลินปีสิบเก้านะครับผม อ่ะเรามาดูภายในด้วยกันหน่อยครับ ก็แบบฉบับ TOYOTA นะฮะ ALTIS นะครับก็ภายในจะเป็นเบาะหนังนะฮะสี ครีมใช่ไหมสีครีมหรือสีน้ำตาลนี่แหละครับผมนะ ก็คันนี้สวยเลยนะครับนี้เดี๋ยวขัดให้อีกทีนึงนะครับสวยกว่านี้อีกนะครับก็จะมีคราบดำๆหน่อยเดี๋ยวทางร้าน นะครับทางผมขัดกันให้อีกทีหนึ่งนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ สวยแน่นอนครับคันนี้ เนี่ยไม่ว่าจะใช้ในครัวเรือนนะครับใช้ไปทำงานนะฮะ สวยแน่นอนครับกับ Corolla ALTIS นะครับ หนึ่งจุดหก G นะฮะ สวยมากๆนะครับ เดิมๆเลย รับประกันนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้นะ นะหากซื้อไปแล้วนะครับ มีชนพลิกคว่ำนะมาแค่คืบเดียวนะครับภายในสามวันเรารับซื้อรถคืนแล้วก็ให้ค่าเสียหายอีก หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ คันนี้กล้าการันตีนะครับ นะ นี่นะฮะ สวยนะครับ ยนโฉมกันแบบชัดๆนะฮะแบบ real time แบบชัดๆนะฮะมาด้วยกุญแจสองชุดนะครับวันนี้ครบนะไม่ต้องไปทำเพิ่มนะครับ พวงมาลัยต่างๆนะครับก็สวยงามเลยทีเดียว นะครับ นี่ เรื่องเบาะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวทางผมขัดให้นะครับอันนี้ย้ำไปก่อนเนี่ยบางท่านบอกว่าดูแล้วทำไมเบาะมันดำจังเลยนะครับเรา ขัดให้อีกทีหนึ่งนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ โอเคครับกุญแจสองชุดนะครับนะสตาร์ทรถดูกัน อ่ารถเงียบมาสบายๆเปิดแอร์ก่อนครับร้อนนะฮะ แอร์ก็เป็นแบบระบบหมุนมือนะครับมือหมุนนะครับก็หมุนเอาเลือกเอานะครับผมวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม มีช่องใส่ ซี ดี ให้ด้วยนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ นะฮะ ยู เอส บี พร้อมครบนะครับคันนี้ผมถือว่า ALTIS เนี่ยเครื่องเสียงดีนะ อ่านะครับนี่ลำโพงตรงนี้ด้วยแล้วก็ลำโพงหกตัวครับ <laughs> ลำโพงเล็กสองแล้วก็ลำโพงที่กระโปรงที่รถอีกนะครับนะ นะครับก็ ถึงไหมไม่ถึงอ๋อใช่สามตัวแล้วถือว่าดังนะครับ ข้างหลังก็มีนะนะลำโพงนะนะครับโอเค นะคราวนี้ก็มีเขาเรียกว่าโหมด multifunction เล็กน้อยนะครับคนนี้ควบคุมตรงนี้นะฮะนะตรงนี้ควบคุมตรงนี้นะครับเล็กน้อยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์สวยครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะชิวๆเลยคันนี้นะครับ เกียร์หัวเกียร์ต่างๆเลยครับครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะนะเป็นเกียร์ออโต้ก็ได้ปรับเป็นเกียร์ M manual ก็ได้นะครับคันนี้เนาะนะครับนะเอาไว้ขึ้นเขาลงเขาอะไรต่างๆนะครับผมสบายเลยตอนนี้มีช่องใส่ของทุกอย่างนะครับก็น่าใช้หรูเลยทีเดียวถือเป็นระดับหรูเลยนะครับกระจกพับไฟฟ้านะครับ นี่พับไฟฟ้า นะมีไฟเลี้ยวแสดงสถานะที่ไฟกระจกด้วยนะครับผมก็สวยเลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าด้วยกันนะครับพาไปดูห้องเครื่องด้วยกันนะครับปิดแอร์ก่อนเครื่องนะครับ โอเค อ่ะ นะครับร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม นะฮะสามารถ ติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับเรามีบริการทำสัญญาแล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับผม อ่ะดูต่อครับคันนี้หน้าเครื่องนะครับ น็อตนะฮะไม่มีรอยขันนะครับคันนี้น็อตไม่มีรอยขันนะซูมกันเห็นเห็นชัดๆนะครับ นี่ เดิมๆนะครับ เรียกว่าเดิมๆศูนย์เลยทีเดียวนะครับ ซื้อไปใช้สบายใจนะซื้อรถแบบนี้ไปนะครับศรีสะเกษพงษ์นิเวศเราเปิดมาสามสิบกว่าปีแล้วครับผมเรื่องมั่นใจในคุณภาพและราคาได้เลยนะครับเราขายติดหนึ่งในห้านะฮะราคาถูกของระดับประเทศเลยนะครับ อ่า นะถ้าท่านว่าเราราคาสูงก็อาจจะมี สภาพรถในประมาณนี้นะครับที่ไม่น้อยนะฮะการใช้งานน้อยสภาพดีกว่าไม่ต้องมาปรับปรุงปรับแต่งอันนี้ก็คือขายกันแบบถูกๆกันเลยทีเดียวนะครับหากใครสนใจนะครับติดต่อผมได้เลยนะครับเซลโยนะครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ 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 ห้า หนึ่งหรือที่ ไลน์ นะครับ อาร์ แซด สี่ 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 ครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับไม่ว่าช่องทางทางเพจรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับถามหาเซลโยได้เลยนะครับผม YouTube ต่างๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับผมคันนี้ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ